สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Gwent The Witcher Card Game นะฮะอ่ะวันนี้ฮะ quest ของผมต้องเล่นเป็น Scoia'tael นะฮะก็เป็น quest วันปกตินะครับอ่ะไปกันเลยดีกว่า รอบแรกครับวันนี้เนี่ยเราเจอกับ Nilfgaard นะครับก็เป็นล็อกดาวน์เลยใช้ ability ไม่ได้เลยเซ็งเลยฮะส่วน ability ที่ผมเลือกมาก็เป็นสาย damage นะฮะรวมทั้ง deck ด้วย deck ก็เป็น damage นะเน้นๆไปในเรื่องของ damage เพราะว่ามี quest ทำ damage เหมือนกันนะฮะฆ่าศัตรูสิบห้าใบสิบห้าตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Purify คงยังไม่ใช้นะฮะรอบแรกนี่เราอาจจะเล่นแต้มไปก่อนเน้นกับดกกับดักไปออกมาตั้งสามใบแบบนี้ฮะอาจจะต้องใช้ครับและรอบแรกนี่เขาก็ลงมาเป็น Magnet Division ฮะวางตัวเดียวเดียวเดียวได้ boost ทุกรอบฮะมิเลนไปครับเก็บกันเลยฮะไม่ต้องรอแล้วก็จบ turn ครับ สำหรับรอบนี้เขาก็ลงมาเป็น Nausicaa Sergeant นะฮะอืม ไม่ boost นะไม่ boost นะไม่ boost โดนเก็บนะอ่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 ะ ถึง boost มาก็มีล็อกนะฮะอ่ะเรียบร้อยกะว่าจะเก็บแต่ก็ไม่อยากเสีย ability นะฮะเพราะว่าแต้มเนี่ยตั้งสี่แต้มเก็บไม่ไหวแน่นอน อ่ะ boost ขึ้นมาจนได้ฮะมี Purify หรือเปล่าเอ่ยถ้าไม่มีก็โอเคอยู่ละถ้ามีก็ จี จี ฮะ อ่ะลงมาเป็น Arterius Vigo นะฮะตรงนี้มี Assimilate นะครับสามารถ boost ตัวเองขึ้นได้ถ้าเล่นการ์ดที่ไม่อยู่ใน deck ของตัวเองนะฮะแล้วก็ Create ออกมาเป็น Crossbowman ฮะลงมาปุ๊บทำ damage สองแต้มนะฮะแล้วก็ตอนนี้ฮะมีเกราะอยู่ก็จะทำ damage ทุกรอบที่เล่น Soldier นะฮะอ่าผมว่าผมเก็บ Assimilate ดีกว่าเลือกใช้เป็น Cycle of Life นะฮะก็ทำ damage สามฮะ Dead Blow ปุ๊บก็ boost ให้การ์ดใบไหนก็ได้ฮะที่อยู่ในมือที่เป็น Scoia'tael นะฮะก็ให้พับโคไปนะฮะ ลงมาเป็นการ์ด spy ฮะแคนเทอร่าก็มาวางบนบอร์ดเรานะฮะสามารถเล่นการ์ดที่อยู่บน deck ของเราได้ฮะบนสุดโอ้โห Purify เลยงะ ล็อกผมก็หมดแล้วฮะ damage ผมก็ไม่ถึงแน่นอนฮะตั้งเก้าแต้มน่าจะตามไม่ทันฮะจังหวะนี้ก็อาจจะต้องยอมไปนะฮะ ก็ดูสภาพแล้วนะเมื่อกี้คือสู้ไปก็ไม่น่าจะไหวเก็บการ์ดไว้เล่นรอบต่อไปดีกว่าฮะแล้วมาในรอบนี้ครับมี Offering ฮะ Offering คงจะยังไม่ได้ใช้หรอกมั้งเอาออกไปก่อนนะ ได้มาเป็น Special อีกใบนึงฮะเอ่อผมว่าเอากับดักออกสักใบดีกว่าไม่ไหวฮะเยอะจัดอ่ะได้การ์ดดีซะด้วยนะฮะแต่น่าจะอยู่ได้ไม่นานแหละเดี๋ยวก็ตายแน่นอนฮะคือศัตรูคงไม่ให้เราเล่นแบบง่ายๆหรอกนะฮะอ่ะฝั่งเขาเริ่มก่อนฮะเนื่องจากว่าเขาชนะในรอบที่แล้วนะฮะใช้ Special ฮะสร้างการ์ดมาก่อนเลยนะครับแสดงว่าอาจจะไม่มีการ์ดที่แบบว่าลงมายืน แล้วก็หยิบการ์ดของเราไปครับ เป็น Village Officer นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีผลอะไรเลยครับ เพราะว่า deploy ทั้งนั้นเลย แถมแค่ สาม แต้มด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปเป็น Smuggle ฮะ boost การ์ดหนึ่งแต้มฮะ เป็น random นะฮะ ที่อยู่ในมือ เกมยาวๆแบบนี้ฮะ อาจจะได้หลายแต้มอยู่ แต่ขึ้นอยู่ว่าเขาจะปล่อยให้เรา boost ฟรีๆกันเหรอ ก็ไม่ฟรีนะฮะ โดน boost มา boost กลับไม่โกงนะฮะ เขาก็ก๊อปปี้การ์ดบอลการ์ดของเราไป ไป boost ในฝั่งเขานะฮะ เราก็มีการ์ดทำลายอยู่นะฮะ อาจจะโอเคละเดี๋ยวทำลายเลยดีกว่าฮะ ล็อกเลิกนี่ไม่มีเลยนะฮะ ก็ใส่มาแค่ใบเดียว แต่ถ้าไม่ทำลายเนี่ยเราเอาการ์ดใบนี้ก็ได้นะฮะ วางด้านหลังแล้วก็ย้ายไปอยู่ด้านหลังฮะ ซึ่งผลของ Smuggle เนี่ยจะทำงานเฉพาะตอนที่เขาอยู่ด้านหน้านะฮะ นี่ก็เป็นวิธีแก้อีกวิธีหนึ่ง โดยไม่ต้องโจมตีก็ได้นะฮะ เก็บไว้โจมตีใบที่สำคัญสำคัญดีกว่า แล้วก็โดนล็อกแล้วสิ เรียบร้อยฮะ น่าจะไม่ได้ boost แล้วครับ ซึ่งฝั่งผมเนี่ยก็ไม่มี Purify นะฮะ อ้าว ไงไปล็อกตัวนั้นล่ะ <laughs> ไม่มีผลอะไรนะฮะสำหรับตัวนี้ฮะทำงานแค่ Effect Deploy นะฮะ อย่างดีก็มี Harmony มาหน่อย แต่ก็ไม่ได้ใช้ Harmony ฮะ deck ผมนี่มีแต่ damage นะฮะทำ damage อย่างเดียว ซึ่งเดี๋ยวเราลงไปเป็นการ์ดยืนสักใบหนึ่งครับ ก็มา boost แต้มฮะ รอบนี้นี่อาจจะไม่ต้องเล่นมากก็ได้ หรือเปล่าวะ <laughs> เราดูกันไปฮะ แล้วฝั่งเขาก็ลงมาเป็นอรวานครับ Smuggle ของเราเนี่ยแบบว่ายืนอยู่สบายมากเลยฮะ boost การ์ดที่อยู่บนมือแบบเรื่อยๆเลย แต่ผมไม่เอาเอรวานไว้นะฮะ เดี๋ยวจะฆ่าทิ้ง ซึ่งจะใช้ ability ของ leader ก็ไม่ได้ด้วยสิอ่าเพราะงั้นฮะ อาจจะต้องรอให้เขา boost อีกสักรอบหนึ่งแล้วก็ลุ้นว่าเขาจะไม่แปลงร่างนะ เดี๋ยวเราเอา Archer ฮะไปตีเกราะให้แตกก่อนนะฮะ ซึ่งมันก็จะสามแต้มพอดีทำ Death Blow ได้พอดี ที่เหลือก็ลุ้นอย่างเดียวฮะว่าเขาจะไม่เปลี่ยนร่าง ถ้าเปลี่ยนมาก็เป็นเจ็ดแต้มฮะแต้มค่อนข้างใหญ่เลยก็ต้องตีเดืออีกละ <laughs> ลงมาเป็นอันบาฮะ Cavalry ตรงนี้ก็มาล็อก Smuggle ฮะ โอ้โดนสักที ผมคิดว่าไม่โดนนึกว่าจะ boost สบายๆแล้วนะฮะ อ่ะ ไปฮะเวลเลตีตายได้ Dreadbow ฮะ แล้วก็ฝั่งเราครับได้มาอีกสามแต้มครับ ออกมาเป็น Spotter ฮะ ตรงนี้ก็มาแอบดูการ์ดฝั่งเรานะฮะ ดูปุ๊บก็ boost ตามการ์ดที่เปิดเจอ Smuggle ฮะ boost มาสี่ก็เป็นห้านะฮะ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงเป็นอะไรดีล่ะเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องเล่น Swordmaster แล้วนะฮะ ลงช้าไปหน่อย ตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ลงนะฮะ แต่ฝั่งเขาก็ไม่ยอมก็เลยต้องลงสักที damage ก็เลยอาจจะมาช้าหน่อยฮะ แค่สามรอบสุดท้ายเอง นั่นไงฮะ โดนล็อกอีกสักทีหนึ่งนะฮะ โอเคแหละ โอเคแหละ ไม่มีอะไรสู้แหละ ก็มีพับโคฮะ แต่ลงไปนี่ไม่คุ้มเลยฮะ แค่สอง turn สุดท้ายเองนะฮะ เออเดี๋ยวผมเล่นเป็นกับดักดีกว่าไหมแต้มเราตอนนี้ยังนำอยู่นะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยปิดไปด้วยการ์ดมังกรฮะที่มีห้าแต้มแล้วการ์ดใบนี้ก็ทำ damage ได้สองแต้มสองตัวค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็ลงมาเป็นเดรันเซอร์เจอร์ฮะ ตรงนี้ก็เปิดกับดักมาไม่คุ้มเลยแต้มห่างกันแค่สองนะฮะ เราก็เดี๋ยวลงมังกรไป ได้แต้มห้าแต้มทำ damage ได้อีกสี่ก็รวมเป็นเก้านะฮะโดยรวมก็เยอะอยู่อ่ะไปกันดีกว่าฮะแล้วดูซิว่าใบสุดท้ายครับเขาจะมีเท่าไหร่ เลือกทำ damage ตัวไหนก็ได้ฮะสองตัวครับตัวละสองแต้ม ตอนนี้ก็ยี่สิบห้าต่อสามสิบสองครับไปสุดท้ายอาจจะตามไม่ทันนะตั้งเจ็ดแต้มนะฮะถึงตามทันผมก็มีจบได้เรียบร้อยครับชนะไปฮะ เล่นลำบากมากเลยครับไม่ได้ใช้ ability เนี่ยเพราะว่า ability ของผมฮะก็ห้าแต้มนะฮะทำ damage ได้รวมๆก็ห้าแต้มและเดี๋ยวจะเรียก Sentinel ออกมาอีกก็ค่อนข้างเยอะเป็น Sentinel ตัวนี้ครับ Bokoran Sentinel ซึ่งตอนนี้ ability ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะอาจจะเก็บไว้เผื่อว่าจะได้ last นะฮะถ้าได้ last ก็เรียกพวกไปอีกใบหนึ่งที่อยู่ใน deck นะฮะอีกสองแต้มเหมือนกันอ่ะ Blighting Force ฮะออกไปแล้วก็ออกมาเป็นการ์ดทำ damage อีกสักใบนึงฮะรอบนี้เราลงก่อนนะผมว่าผมจะเปิดด้วยกับดักเนี่ยแหละฮะแล้วก็น่าจะโอเคแล้วสำหรับตอนนี้ ไปครับกับดักฮะเนื่องจากว่าเราไม่มีการ์ดอะไรเปิดเลยนะฮะ ออกมาเป็น Nausicaa Sergeant ฮะเรียบร้อยครับกับดักทำงานเต็มเต็มฮะโคตรคุ้มค่าเลยและเดี๋ยวใบต่อไปเนี่ยอาจจะลงพับโคไปนะฮะมีตั้งแปดแต้มน่าจะไม่โดนทำลายนะหรือว่าถ้าโดนล็อกฮะเราก็มี Purify อยู่นะฮะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไร ออกมาเป็น Usurper General ฮะตรงนี้ก็ลงมาปุ๊บจะ spawn การ์ด spy ออกมาฮะสองตัวนะครับแล้วก็ดึงมาให้เป็นฝั่งตัวเองข้อดีก็คือดึง spy ทั้งหมดกลับมานั่นแหละแต่ในรอบนี้ฮะมันเป็นรอบสั้น spy ก็เลยไม่เยอะนะฮะอ่ะตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราเอาพับโคยิงไปแล้วเดี๋ยวเอา Sentinel Last นะฮะ Sentinel เนี่ยก็จะออกมาอีกตัวหนึ่งฮะจากใน deck เรียบร้อยฮะเก้าต่อสิบสองเหลืออีกสิบแต้มของเรากับ damage อีกนิดหน่อยอาจจะได้อยู่นะฮะ อ่ะส่ง spy ไปแล้วฮะตอนนี้ก็ลงมาทำ Copy Card นะฮะเป็น bronze card แล้วก็ Copy Sentinel ของเราไปนะฮะที่ไม่ลงมาก่อนน่าจะเป็นเพราะว่าไม่มี bronze card นะฮะไม่งั้นก็คืออาจจะเข้า loop เขาได้ spy กลับมาในสนามอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคฮะตอนนี้แต้มก็สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดฮะแต่เรามีสิบแต้มฮะโอกาสชนะค่อนข้างสูงกว่านะแล้วก็ทำ damage ได้อีกสามแต้มนะฮะพับโคยิงได้หนึ่งเพราะว่าบนสนามนี่ไม่ได้มีแต่ Scoia'tael นะฮะเขาส่ง spy มาด้วยก็เลย damage ลดเหลือแค่หนึ่งนะฮะ อ่ะแปดต่อสิบหกครับน่าจะได้เรื่องอยู่นะฮะ เรียบร้อยฮะแกลลอออฟดิเวียฮะค้าไข่ไม่ได้ครับเพราะว่าแต้มไม่ถึงเก้าสักตัวเกมนี้เราก็ชนะไปครับ
I'm so tired.
แถมให้อีกทีหนึ่งยิงปั้งเข้าไปอีกทีเรียบร้อยยี่สิบเอ็ดต่อสิบครับ โอเคฮะสำเร็จไปได้หนึ่งเกมนะฮะ จริงๆผมก็มี quest อยู่ มันก็ให้เล่น Scoia'tael ชนะสามรอบนั่นแหละ เป็น quest one นะฮะ แล้วก็มีเนี่ยแหละฮะ bonded card นะฮะ ก็เป็นการ์ดที่ผมเล่นไปในตะกี้เนี่ย <laughs> ใส่มาเพราะว่ามาทำ quest เนี่ยแหละฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ Daily Quest ฮะทำ Scoia'tael ชนะสามรอบแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปอีกสักเกมหนึ่งดีกว่ากับ deck เดิมเนี่ยแหละฮะ Scoia'tael ครับ ก็คัดคัดออกมาฮะ แมตช์ไหนน่าดูน่าดูหน่อย สนุกสนุกหน่อยก็เอามาลงคลิปอย่างเงี้ยแหละฮะ อันไหนที่แบบว่าน่าเบื่อน่าเบื่อ จบง่ายๆ จบเร็วๆก็คัดคัดออกไปนะฮะ ในรอบที่สองฮะ ในเกมที่สองเจอกับ monster ฮะ เป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างเหนื่อยนะเวลาเจอ monster ที่มีสถานะ Death Wish นะฮะ แล้วเราเล่นเป็น damage อะมันแบบว่าแพ้ทางมากเลยอะฆ่าไม่ได้อะไรเงี้ย พอฆ่าปุ๊บเอฟเฟกเขาก็ทำงานนะฮะ และในรอบแรกเนี่ยเราลงก่อนนะฮะ ก็มีกับดักอยู่ฮะ ไปเปิดได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอา Offering ออกไปฮะ Offering ยังไม่ใช้ฮะ เก็บไว้ใช้รอบที่สองรอบที่สามจะคุ้มกว่านะฮะ อ่ะรีจิสมา อยากจะรีทิ้งนะ แต่ monster มันชอบมีการ์ดที่แบบว่าหนึ่งแต้มนะฮะ อาจจะเอามาทำ damage แบบ repeat ability ได้นะสำหรับ Regis ค่อนข้างดีอยู่ เอามาเคาน์เตอร์พวก monster ได้ดี งั้นเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะฮะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรทิ้งแล้วนะฮะ ผ่านไปเลยดีกว่า โอเคครับ อย่างที่บอกฮะ เดี๋ยวเปิดไปด้วยกับดักก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้จะเปิดด้วยอะไรนะฮะ นั่นไงฮะ ออกมาเป็นการ์ดที่มีสถานะ Death Wish ฮะ บอกแล้วว่าเล่นยากฮะ Death Wish ทำงานปุ๊บเขาตายแน่นอนฮะ แล้วก็ summon การ์ดที่มี Provision เจ็ดนะฮะ ออกมา โอ้โหสิบแต้มเลยฮะ มีเยาะเย้ยด้วย แพ้ทางมากๆฮะเวลาเจอ deck ที่แบบว่าเป็น monster อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเราก็ไม่รู้จะสู้ยังไงอ่ะฆ่าไปแล้วก็แบบว่ามีแต่เสียก็เสียนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเอาใบนี้ฮะ ลงไป random damage ฮะ ก็ทำ damage สี่แต้มนะ ลดแต้มแบบสูงๆไปก่อน ออกมาเป็นคิคุมอร์เวอร์เกอร์ฮะ ตรงนี้ก็มีเกราะป้องกันนะฮะ เราแค่ทำลายเกราะสี่แต้มพอดี ก็เอาละฮะ มาลุ้นกันครับว่าจะสุ่มโดนตัวไหนฮะ สุ่มโดนสี่ก็ทำลายเจ็ดอ่า เรียบร้อยเลย ไม่ไม่ไม่ยังไม่จบเรามีมิเลนฮะ โจมตีไปสี่แต้มฮะตีเกราะให้แตกครับ เรียบร้อยฮะ อ่ะ โอเค ออกมาเป็นโยตันฮะใบนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะฮะ อาจจะไม่ค่อยรู้เอฟเฟกต์รู้สึกว่าจะ boost ตัวเองสองตามจำนวนตัวที่ฝั่งเขามีมากกว่าหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแบบนี้ฆ่าทิ้งเลยดีกว่าฮะ ไปครับโรเวนสกิบเชอร์ฮะทำ damage สามฮะ ไม่ได้ boost หนึ่งนะ เนื่องจากว่าศัตรูตายนะฮะ ผมไม่แน่ใจอาการใบนี้มากเลย ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะฮะ พอเราฆ่าทิ้งไปก็อาจจะเป็นอะไรที่ safe กว่าหรือเปล่า <laughs> หรือบางทีมันอาจจะเป็นแค่ effect deploy นะฮะ ลงมาปุ๊บแค่ boost ตอน deploy เพราะว่ามันไม่มีคำว่า whenever นะฮะ whenever คือทุกๆ ครั้งหรือต่อเมื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ใจฮะ รอบนี้เขาก็ผ่านแล้วฮะ เราก็ผ่านไปก็ได้มาหนึ่งแต้มนะฮะ นี่ขนาดเล่นเกมนี้มาสักพักแล้วนะฮะ บางใบที่ผมก็ไม่รู้เรื่องจริงๆนะฮะ เนื่องจากว่าไม่เคยเจอเราก็ไม่มีด้วยก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วรอบนี้เนี่ยเราก็ลงก่อนนะฮะ ดูเหมือนว่าจะมีการ์ดยืนแล้วฮะ มี Offering แต่ก็ไม่รู้ว่าจะชุบใครมานะฮะ Offering ก็คงจะไม่ได้ใช้เอาออกไปนะฮะ อ่า Death Blow Cycle of Life เอ่อ เก็บไว้ก่อน อีกใบหนึ่งเอาอะไรออกดีฮะ อ่า Biting Force เนี่ยผมกล่าวว่าจะเอามา combo กับ Regis นะฮะซึ่ง Biting Force เนี่ยจะทำ damage กับศัตรูที่มีแต้มสูงที่สุดนะฮะ และ Regis เนี่ยจะเป็นตัว last ยิ่ง last ได้บ่อย Ability ก็จะทำงานเรื่อยๆนะฮะสำหรับ Regis ผมก็เลยเอามา combo กับ Biting Force ฮะ อ่ะ ไปฮะ b e r เดอร์หยิบใบนี้มาเอามาทำ quest นะฮะ แล้วก็เอามายืนด้วย ออกมาเป็น Caranthir Arsenal ฮะ ตรงนี้ก็สามารถ spawn การ์ดที่อยู่บนมือได้หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็เลือดออกมาแค่หนึ่งนะครับ ซึ่งมา combo กับ The Beast ได้ดีมากเลยฮะ The Beast นี่สามารถ boost เองได้สองแต้มนะ พร้อมกับใช้ Ability ฮะทำให้ Fennel ฮะ ออกไปครั้งหนึ่ง The Beast ก็ออกไปตัวหนึ่งบ้านแล้วฮะ มีเต็มสนามแน่นอนครับแบบนี้ผมต้องเก็บสักตัวหนึ่งฮะ อย่างน้อยฮะ เก็บให้มันมีประโยชน์นะฮะ Cycle of Life ฮะทำ Death Blow แล้วก็พับโคฮะ boost มาสองแต้มนะฮะ แน่นอนครับรอบนี้เราไม่หวังชนะฮะ ดูเหมือนว่าจะตามไม่ทันฮะ เพราะว่าในมือเขาก็มี The Beast อีกสักตัวหนึ่ง แล้วก็ลังเลอยู่ว่าจะใช้ Ability เก็บเลยดีไหมฮะ Ability ของผมก็สามารถฆ่าได้นะฮะ แต่อาจจะเก็บไว้ในรอบท้ายดีกว่า เราจะไม่ลงทุนกับรอบนี้นะฮะ อย่างดีก็แค่เล่นเกมเยอะๆเขาฮะ ให้เขาลงการ์ดมาเยอะๆนะฮะ แล้วก็ลงมาเป็น The Beast ครับสามารถ boost ตัวเองได้อีกสองแต้มนะครับ เพราะว่าการ์ด The Beast เนี่ยจะต้องเป็นการ์ดที่มีแต้มเยอะที่สุดนะ ถ้าไม่เยอะสุดมันก็จะ boost ไปเรื่อยๆนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกับเขาต่อฮะ โจมตีไปทำ damage random ฮะ อย่างละสองครับ และ end turn ออกมาเป็น Wild Hunt Hound ฮะ น่าจะ boost กันเต็มที่เต็มมือเลยนะฮะ ล็อกเราก็ไม่มีฮะ โจมตีก็ดูเหมือนว่าจะไม่คุ้มเท่าไหร่ในรอบนี้นะฮะ แต้มก็ตามกันเยอะขนาดนี้ผมว่าผมยอมดีกว่านะฮะ Sentinel มาทำไมฮะ เดี๋ยวเอา Sentinel ออกแน่นอนครับ ส่วนอีกใบฮะ ยังไม่แน่ใจอาจจะเอา Purify ออกนะฮะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีล็อกนะ มีแต่ทำลายทิ้งเลย <laughs> ไม่ล็อกนะฮะ โอเคฮะ ได้การ์ด damage มาช่วยอีกแล้วฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมี Death Wish เยอะแค่ไหนนะฮะ ฝั่งเขาได้เริ่มก่อนนะฮะ ลงมาเป็น f r i n e r Domain การ์ด Artifact นะฮะ ก็คือถ้าฝั่งเขาฮะมีตัวตาย สาม ตัวฮะ f r i n e r นี่จะออกมาฮะ เราก็ลงเป็น Smuggle ก่อนนะฮะ turn แรกๆนี่สำคัญมากเลยฮะ ถ้าไม่ถูกทำลายนี่ก็ได้สัก แปดเก้า แต้มอะนะ โอเคครับ ดูเหมือนว่าจะไม่มีการ์ดทำลายนะครับ ออกมาเป็น e d u c a เอครับ แน่นอนฮะ ถ้าไข่ตัวนี้แตกก็จะออกมาเป็นตัวตัวละหนึ่งแต้ม Regis ของเราก็เคาน์เตอร์ได้นะฮะ เพราะงั้นผมว่าไม่น่าจะมีอะไรน่าห่วงนะฮะ นอกจากว่าถ้าเขาแต้มใหญ่ฮะ ผมก็ต้องรีบลงตัวที่แบบว่าทำ damage ทุกรอบไปก่อนนะ อย่าง Swordmaster อย่างเงี้ยรีบๆมาต่อแต้มตั้งแต่ต้นเกมนะฮะ มาแล้วครับใบที่สองฮะเอนิก้าเอกผมจะปล่อยให้ไข่มันแตกไปนะฮะเรามีวิธีแก้อยู่นะฮะทั้ง Regis ทั้ง damage แบบทั้ง field ของเขาฮะหนึ่งแต้มก็ช่วยได้เยอะอยู่นะฮะเดี๋ยวลงเป็นพับโคแล้วกันซอสมาเตอร์นี่ก็มาช่วยต่อนะฮะให้มันเหลือน้อยที่สุดละเพราะว่ามันอาจจะมีการ consume นะฮะอย่างน้อยฮะให้มัน consume แล้วแบบว่าขึ้นแต้มมาน้อยหน่อย ยังไงกันเลยครับเนี่ยสแปมจังเลยครับเนี่ยถ้าแพ้มานี่จะขำให้นะครับเนี่ย เอาละฮะผมว่าผมเห็น combo เขาแล้วแหละตัวนี้ฮะกิกิมอควีนก็เวลาสถานะ Trait ของกิกิมอควีนนะฮะทำงานพวก Insectoid นะฮะหรือพวกตัวหนึ่งแต้มเนี่ยมันจะ boost ขึ้นมานะครับถ้า Trait ทำงานซึ่งเราสามารถหยุดตรงนั้นได้นะฮะโดยการฆ่าทิ้งไปเลยนะฮะส่วนเจ้าตัวเล็กที่ตัวหนึ่งแต้มจะออกมาเนี่ยเราไม่ต้องเป็นห่วงฮะเรามีวิธีแก้อยู่นะครับเป็น special ก็ได้หรือจะใช้เป็น Regis ก็ได้นะฮะ Biting Force เราก็มีฮะตอนนี้ก็ใช้ ability ของ Leader ฮะทำงานแล้วก็ฆ่า Gigimore Queen ไป Sentinel ออกมาฮะ Deadbolt ก็เรียก Sentinel ออกมาฮะตอนนี้ก็ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด แล้วฮะส่วนชาร์จนี่ยังไงดีฮะจะตีหรือจะปล่อยไว้ดีฮะเอ่อผมว่าโจมตีไปก่อนดีกว่าฮะจริงๆก็อยากเก็บไว้นะฮะเผื่อว่ามีตัวไหนสำคัญสำคัญกว่านะฮะเราจะไม่มี damage แล้วเพราะว่า ability เราหมดละงั้นก็เก็บพับโคไว้นะไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้แค่ไหนฮะแล้วก็มาเป็น Enigma Warrior ฮะ consume ตัวทั้งสองข้างนะฮะพร้อมกับจะ spawn โดนออกมารวมถึงไฟเน็ตฮะก็จะทำงานด้วยฮะเนื่องจากว่าฝั่งเขาฮะมีตัวตายครบสามแล้วนะฮะไฟเน็ตก็ออกมาพร้อมกับสถานะ Immunity ฮะไม่สามารถโจมตีได้ครับผมว่าผมเอานี่ไปดีกว่าฮะ special พอ Regis นี่อาจจะมีตัวไหนที่แบบว่าหนึ่งแต้มอีกเราก็จะมาเรียงแต้มฮะหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ Regis ก็จะทำงานสี่รอบเพราะงั้นฮะผมก็เลยกักไว้ก่อนนะฮะใช้แค่ special ปกติไปทำ damage หนึ่งแต้ม เอาละฮะเป้าหมายใหม่ในการฆ่าฮะกอยาร์ดครับตรงนี้ถ้าเราฆ่าเขาได้ฮะเราจะได้ summon การ์ดที่มีแต้มเยอะที่สุดนะจากใน deck นะฮะอ่ะสิบแต้มฮะโจมตีผมว่าน่าจะทันอยู่นะฮะมีเวลาอีกประมาณสี่ turn การ์ดโจมตีเราก็ค่อนข้างมีเยอะฮะบนสนามก็โจมตีได้เรื่อยๆนะฮะไป เจ็ดแล้วนะเจ็ดแล้วนะและโจมตีต่อฮะอีกสองแต้มฮะสองแต้มสองตัวนะฮะเราจะเห็นได้ว่าไฟเน็ตเนี่ยไม่สามารถโจมตีได้นะมี immunity นะฮะปล่อยกันไปทำอะไรไม่ได้ครับส่วน Regis ของเราฮะได้ boost เรื่อยๆเลยฮะโหสุดยอด ออกมาเป็นเบอร์แกสฮะอ่า consume consume อะไรเอ่ยไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวนะฮะก็ consume เป็นอ้าวโกยาร์ดโกยาร์ดเรียบร้อยครับฝั่งเราออกมาซึ่ง summon ออกมานะฮะ effect deploy ก็เลยไม่ทำงานนะครับอีกห้าแต้มฮะนี่คือเยอะที่สุดของผมแล้วเนี่ย <laughs> ไปครับ Biting Force ฮะดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรที่เรียงหนึ่ง สอง สามเลยนะ Regis ของผมฮะรู้สึกว่าจะ fail ไปแล้วนะฮะแย่เลย ออกมาเป็นกิกิโมวอลเกอร์ฮะอ่ายังไงฮะลงมาให้เบอร์แก๊สกินแน่ๆเลยเพราะว่าตั้งเจ็ดแต้มฮะถ้าไม่กินก็ถ้าไม่กินก็เจ็ดแต้มเสียฟรีนะฮะเรียบร้อยฮะตีให้ก่อแตกไปเหลืออีกสองแต้มเราก็มีฮะทำ damage ครับวางหน้าได้สองแต้มเรียบร้อยฮะ รู้สึกว่าเขาจะไม่สแปมคำพูดแล้วฮะ <laughs> น่าจะผิดแผนไปเยอะเลยนะฮะตั้งแต่เรามี special ที่ทำ damage ทั้ง field ของเขาฮะหนึ่งแต้มก็โหได้เยอะอยู่นะฮะเนี่ยไม่ค่อยได้หยิบมาเท่าไหร่ครับใบนี้ ส่วนรอบนี้ฮะออกมาเป็นบาร์บิกาซี่ฮะเอามา consume ครับก็แต้มเป็น ยี่สิบเจ็ด ต่อ สามสิบแปด ฮะเราสามารถโจมตีได้ต่อและรีจิสของเราก็แห้งไปครับไม่มีแต้มเรียง หนึ่ง สอง สาม ครับทำ damage แถวหลังไปฮะได้ สอง แต้มนะฮะไม่มีใครตายฮะ ability เลยไม่ repeat เลยแล้วก็โจมตีเบอร์แกสฮะครั้งสุดท้ายครับเรียบร้อยฮะสี่สิบเจ็ดแต้ม และใบสุดท้ายของเขาฮะก็เป็นการาออลิเวียฮะรีจิตของเราตายไปฮะเหลือสามสิบแปดครับน่าจะตามไม่ทันฮะเรียบร้อย เรียบร้อยฮะจบกันด้วยดีครับไม่มีการสแปมอะไรทั้งนั้น <laughs> อ่ะโอเคฮะวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ฮะ quest ของผมเสร็จสิ้นแล้วนะฮะน่าเสียดายฮะแต้มมันเรียงไม่ได้ฮะหนึ่ง สอง สาม สี่เรียงยากมากเลยเพราะว่าเจอ monster ฮะแต้มมันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยรีจิสของเราก็เลยไม่เป็นพระเอกเลยนะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านฮะที่เข้ามารับชมฮะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันด้วยฮะมีส่วนร่วมทำให้ช่องช่องนี้ฮะเติบโตขึ้นมากๆเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฮะสวัสดีครับ